สวัสดีครับ บริษัทรับซื้อของเก่าศรีราชาจำกัด ร้านคุณโอมเฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ วันนี้วันแรก ย้ายที่ทำการจากหมู่บ้านศุภาลัยพาร์ควิวศรีราชาครับ มาอยู่บริเวณ ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนด่าน4ถ้ามาจาก331นะครับ ถ้ามาจากบ้านด่านนี้ จากวัดหนองปลือศรีราชานะครับ ก็จะประมาณแค่ห่างจากวัดแค่ประมาณ1กิโล นะฮะ ติดถนนเลยนะฮะ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับ สี่แยกต้นโพนะฮะ จะมีต้นโพขนาดใหญ่ นี่ก็ติดกับ โรงงานเกาสุแพ็คกิ้ง นะครับ ก็จะบอกว่า พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ แต่ ไม่น่าจะพอหรือเปล่าครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ในส่วนของ สินค้าที่เข้ามาวันนี้ บริเวณที่เห็นอยู่นะฮะ จะเป็นที่นอน Pocket Spring ทั้งหมดนะฮะ 3.5 ฟุตนะฮะ เป็นงานโรงแรมนะครับ พอดีทางบริษัทได้ไปประมูลมานะฮะ งานดีนะครับ งานสวย <coughs> เดี๋ยวให้ดูนิดนึงฮะ ไม่มีขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ยุบ ฐานเตียง เป็นหนัง 3.5 แล้วก็จะมีงานผ้าด้วยนะฮะ งานหนังงานผ้า 3.5 นะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ 6 ฟุตนะครับ Pocket Spring เช่นกัน 6 ฟุตนี่ ทางร้านได้มา 20 เศษๆนะครับ แต่ส่วน 3.5 ฟุตนี่เราได้ไม่เยอะเลย เกือบ 200 นะฮะ ทั้งฟูกทั้ง ฐานเลยนะฮะ บางชิ้นนี่คือใหม่เลยนะฮะ ดูเลยนะฮะ ใหม่เลยนะฮะ เรียนว่า มาก่อนได้สภาพที่ดี ก่อนนะฮะ แต่รวมๆแล้วก็คือ สภาพสวยนะฮะล็อตนี้นะฮะ มีงานไม้อัดด้วยนะฮะสำหรับฐานเตียง ฐานเตียงนะครับ 3.5 งานไม้อัด นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาเยอะนะครับ ตัวนี้เป็น หัวเตียง นะครับ อย่างเวลาลูกค้าไปพักตามโรงแรมก็จะมีเอาไปวางพวกโทรศัพท์พวกอะไรเงี้ยฮะ ครับ จะมีทั้งไซส์ใหญ่นะฮะ แล้วก็ไซส์เล็กนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สินค้าลงนะฮะ น่าจะเที่ยวสุดท้ายน่าจะประมาณนะฮะ 1 ทุ่ม นะครับ ประมาณนั้น นะครับ น่าจะหมด น่าจะเต็มพื้นที่ ยังไงฝากด้วยนะครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็สนใจ สินค้านะครับ เรียนเชิญเข้ามาได้นะครับ จะมีลิงก์นะครับแผนที่ร้าน ไว้ ที่หน้าเพจอยู่แล้วนะฮะหรือ จะสอบถามข้อมูลเส้นทางนะฮะติดต่อที่เบอร์นะฮะ 092 669 6322 ทวนอีกครั้งนะฮะ 092 669 6322 คุณโอมครับ ขอบคุณมากครับ